อันเนี้ยอยากรู้อะ Supra เนี้ยที่พี่อิบซื้อมาเราสามารถเข้า service กับโตโยต้าได้เลยปะ
ของผมรถศูนย์แท้ครับ
อ๋อเป็นของไทยแลนด์เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ผมเหลือประกันประกันศูนย์อีกสองปี
อ๋อเฮ้ยผมอยากรู้ว่าพี่อิฟคันเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ค service อะไรพวกเนี้ยแพงไหม
ฟรีครับ
เอาเหรอ
ฟรีตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยครับ
เอาเหรอ
ฟรีต่อออกป้ายแดงห้าปีนะครับ
พวกถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยเขาดูแลให้หมดเลยเหรอพี่
ฟรีหมดเลยครับ ตามระยะเลยฮะ
เฮ้ยอารมณ์เหมือนเหมือนพวก บี เอ็ม เลยนะเนี่ย
อ่าที่ฟรีนะฮะ น้ำมันเครื่องฟรี
อ่า
หัวเทียนฟรี
อ่าครับพี่
กรองอากาศกรองแอร์ฟรี
อ่าฮะ
โช้คฟรีสี่ต้น
โห
จานเบรกฟรีสี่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 อัน
ผ้าเบรกฟรีด้วยไหม
ผ้าเบรกฟรีด้วย
โห
อ่า ฟรีให้หมดเลย
เอ้ย feel เหมือนขับ บี เอ็ม เลยอะเวลาแบบเหมือนพวกรถมี บี เอส ไอ อะเนาะ
ใช่ เหมือน บี วี เอส ไอ เลยคือเหมือน
เออ
บี เอ็ม เปียบเลย คือไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทเดียว
เออ โอ้ดีอ่ะห้าปีด้วย
น้ำมันเบรกอะไรฟรีหมด ทุกอย่างฟรีหมด
เออดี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 มากตอนที่พี่อิฟออกป้ายแดงมาแพงไหม
ออกมาห้าหนึ่งเก้าครับ เกือบห้าล้านสอง
ห้าหนึ่งเก้าอืมครับผมครับผม
ครับ
คันนี้แต่งไปก็รวมๆล้านนะพี่เนาะ
รวมๆล้าน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูเจ้า GR Supra Stage สอง ห้าร้อยกว่าม้านะทุกคนนี่เลยโคตรหล่อและที่สำคัญเจ้าของน่าจะเบื่อแล้วทุกคนเจ้าของจะขายแล้วสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะติดตามได้เลยว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างคันนี้รู้สึกว่าจะขายประมาณสักห้าล้านสี่เก้าเนี่ยนะเพื่อนนะของแต่งก็โดยรวมอ่ะประมาณหนึ่งล้านนะทุกคนนะคันนี้ก็มี stage สองด้วย part รอบคันคาร์บอนทำท่อทั้งเส้นโช้คก็จะเป็นตัว เค ดับเบิลยู ดี ซี ก็คือปรับไฟฟ้าได้นะเพื่อนโหบอกเลยว่ารายละเอียดของแต่งคือเทพๆทั้งนั้นเลยนะสำหรับใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามกันในคลิปนะว่าคันนี้เจ้าของมีแต่งอะไรบ้างแล้วท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยไปนั่งคุยกันในรถเดี๋ยวไปลองขับกันด้วยมาดูซิว่าคันนี้ feel จะเป็นไงนะกับเจ้า GR Supra Stage สอง ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปครับรับชมไปครับทุกคนไปชมเจ้า Toyota GR Supra Stage สอง กันแล้วผมไปหาทางพี่อิฟเลยพี่อิฟสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตรบกวนมาชม Supra พี่อิฟหน่อยเนาะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
อ่าครับผมได้เลยวันนี้พาเพื่อนมาชมนะ GR Supra คันนี้เป็น stage สองถูกไหมพี่อิฟ
step สองครับ
อ่า stage สองนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาดูนะเพื่อนนะว่าคันนี้มีทำอะไรบ้างแล้วที่สำคัญคันนี้ทางเจ้าของรถอยากจะขายด้วยอ่าสำหรับใครที่เอ้ยอยากจะเป็นเจ้าของ GR Supra ห้ามพลาดเลยบอกเลยคันนี้คือแบบเด็ดมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่งนิดนึงนะทุกคนว่า GR Supra คันนี้มีทำอะไรบ้างอย่างคันนี้ด้านหน้าทำอะไรบ้างเนี่ยพี่อิฟ
ด้านหน้าก็เป็นลิ้น
อ่าครับผม
น่าจะเป็นของตัว ที อาร์ ดี อะครับ
อ๋อก็คือเป็นทรง ที อาร์ ดี ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าครับผมจะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับทุกคนเนี่ยก็คือด้านหน้าจะมีแค่จุดเดียวเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
จุดเดียวแล้วก็ด้านหน้าก็คือเป็นเซ็นเซอร์หกจุดมาแบบนี้เลยนะจากโรงงานเลยต่อไปผมอยากรู้สีอะพี่ปกติ
ใช่ครับ
GR Supra สีฟ้าแบบนี้หายากไหม
ตัวสีฟ้าถ้าในไทยมีเข้ามาแค่ห้าคัน
อ่าครับพี่
แต่ถ้าที่ดูข้อมูลจากโตต้ามอเตอร์มาแล้วเนี่ย ถ้าในเอเชียมีอยู่พันคัน
พันคันนะพี่แต่ว่าในประเทศไทยห้าคันถูกไหมพี่
พันคัน ไทยได้เข้ามาแค่ห้าคัน
อ๋อครับผมครับผมถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าถ้าตัวรถเป็นสีน้ำเงินอ่ะภายในก็จะเป็นสีน้ำเงินด้วยถูกไหมพี่
ครับ ภายในจะเป็นดำแต่ว่าพวกเบาะพวกเบาะพวกที่เป็นตรงรูๆหรือเป็นเป็นด้ายเนี่ยจะเป็นตะเข็บฟ้าหมดเลยครับ
อ่าฮะ อ่า อ๋อก็คือ
แล้วก็คอนโซลก็จะเป็นด้ายฟ้าหมดเลย
ก็คือเฉพาะสีน้ำเงินถูกไหมพี่
เฉพาะสีน้ำเงินครับ
เฉพาะสีน้ำเงินก็คือมันก็จะพิเศษกว่าสีอื่นถูกไหมพี่นะ
ใช่ ใช่ฮะ
โอเคครับผมสีสวยมากทุกคนจริง ผมเคยถ่าย Supra สีเหลืองมาโอ้โหเอาจริงมันก็สวยคนละสไตล์นะเพื่อนแต่ว่าผมชอบสีน้ำเงินมากอะ ด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตอนนี้ยังเป็นล้อเดิมนะพี่เนาะ
ล้อเดิมครับ
ล้อเดิมเบรกเดิมนะเอาจริงผมว่าล้อเดิมลายมันก็สวยอยู่แล้วนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เออผมว่าล้อมันก็สวยอยู่แล้วนะเพื่อนนะ
ทีแรกว่าจะเปลี่ยนนะคิดไปคิดมาเออเดี๋ยวเราจะขายก็เลยไม่ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ
อ่าครับผม ก็ใส่เป็นล้อเดิมเบรกเดิมแทนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับยางยางเพิ่งเปลี่ยนมาสดสดร้อนๆเลย
อ๋อนี่จะเป็นตัว Advance Sport นะเพื่อนโอเคแล้วก็เบรกอันนี้เป็นเบรกเดิมนะพี่อีฟเนาะ
ครับ เบรกเดิมเดิมครับ
อันนี้ผมถามนิดนึงดิเบรกเดิมกับ stage สองอ่ะเอาอยู่ไหมพี่
เอาอยู่แล้วครับเบรกเดิมเอาอยู่แล้ว
เอาอยู่ใช่ไหม เอาจริงปั๊มมันเหมือนพวก บี เอ็ม เลยเนาะพี่เนาะ
เป็นของ บี เอ็ม เลยครับ
อ๋อก็คือเป็นเป็นเป็นอะไหล่ บี เอ็ม ถูกไหมพี่เนาะเป็นอะไหล่
ใช่ครับ
บี เอ็ม เลยก็คือปั๊มมาเหมือนพวกตระกูล G อ่ะทุกคนเห็นไหมเหมือนปั๊มพวก M Sport เลยเออ ต่อไปถามเรื่อง fitment นิดนึงพี่คันนี้เตี้ยๆแบบนี้คือเราเปลี่ยนโช้คนะพี่อีฟเนาะ
เปลี่ยนโช้คแล้วครับเป็น เค ดับเบิลยู ดี ซี Plug and Play ครับ
อ๋อเป็นตัว plug and play ก็คือไม่ต้องไปใส่พวก cancellation เนาะพี่เนาะ
ใช่ไม่ต้องใส่ตัวหลอกเลยคือใช้
อ่าครับผม
แบบเดียวกับตัวเดิมแล้วก็เป็นโช้คไฟฟ้าปรับนิ่มแข็งที่มุมปุ่ม
อ๋อ
ปรับโหมดสปอร์ตได้เลยฮะ
ก็คือสามารถปรับแข็งอ่อนได้เลยก็คือไม่ต้องไปหมุนเหมือนพวก
ใช่ครับ
strut ปรับเกลียวถูกไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องลงไปหมุนครับ
โอเคโอเค fitment โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากกับล้อสิบเก้านะเพื่อนนะล้อเดิมติดรถนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเพิ่มอย่างด้านข้างก็จะมีตัวกระจกมองข้างที่เป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
กระจกมองข้างที่เป็นคาร์บอน side skirt ที่เป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ครับ
ตรงนี้นะ skirt ข้างที่เป็นคาร์บอนเดี๋ยวเรามาดูท้ายนิดนึง อย่างด้านหลังก็คือจะมี wing กับ diffuser ถูกไหมพี่
ตัวนี้เป็นของที่ทีอาร์ดีหมดเลย
อ๋อ ที อาร์ ดี หมดเลย
พวกนี้ฮะ
โหสวยมากเลยอะ เออพอพอเติมแบบพวกสปอยเลอร์มาโหรถดูแบบโคตรหล่อเลยนะเพื่อนนะเพราะว่าเดิมเลยมันไม่มีให้ถูกไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีให้ก็คือมันจะเป็นตูดแบบเรียบๆนะเพื่อนนะเออพอแบบเติม
เรียบๆฮะ
diff อะไรมาโหรถแบบ ดูคนละเรื่องเลยทุกคนนะ
ผมว่ามันดู
ต่อไป
มีมิติขึ้น
ใช่ใช่ใช่พี่โหรถแบบดูซิ่งขึ้นเยอะมากเลยเพื่อนก็คือตรงเนี้ยสปอยเลอร์ก็จะมีสองชิ้นนะจะมีตัวตุดเป็ดแล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังอันนี้คือสองชิ้นนะพี่อิฟเนาะ
ใช่ครับ
อ่าสวยมากสวยมากเดี๋ยวเรามาดูท่อนิดนึงคันนี้ทำท่อด้วยถูกป่ะพี่อิฟ
ท่อเปลี่ยนตั้งแต่ดาวไปเลยครับทั้งเส้นเลยครับ
อ๋อคือทำทั้งเส้นเลยตั้งแต่หลังเทอร์โบมาเลยถูกไหมพี่เนาะ
ใช่ครับ หลังเทอร์โบมาเลยเป็นท่อนอกน่าจะเป็นท่อตัว
อ่า
วัสดุไทเทเนียมด้วยนะฮะ
อ่าครับผมก็คือเป็นแบรนด์ ไอ พี ถูกไหมพี่
ไอ พี อี ครับ
ไอ พี ทั้งเส้นเลยก็คือตั้งแต่ดาวไปทั้งเส้นมาเลยนะทุกคนแต่ว่าปลายจะเป็นคาร์บอนของ Akrapovic นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เสียงก็น่าจะลั่นๆนะพี่เนาะสไตล์ไอพี
Akrapovic ฮะ โอเสียงดังครับ
ใช่
ไอ ไอ พี อี เสียงจะออกโหดๆอ่า
ใช่ใช่ไอ พี ก็จะดังๆหน่อย
หนวกหูหน่อยครับ
อ่าใช่ใช่
แต่อยู่ในรถไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะ
อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะทุกคนนะว่าสีน้ำเงินจะสวยแค่ไหน ก็คือจะเป็นดำตัดน้ำเงินแบบนี้เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับเนี่ยฮะตรงเนี้ยพวกพิงด้านหลังพวก
อ่า
ตรงก้นเนี่ยฮะ
อ่าครับพี่
พวกตรงรูๆเนี่ยจะเป็นฟ้าหมดเลย พวกตะเข็บเนี่ยจะเป็นสีฟ้าหมดเลย
อ๋อ อ่าครับพี่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นพวกอาคันทาร่า
อ๋อจะเป็นเบาะหนังแล้วก็จะเป็นด้ายสีฟ้านะพี่เนาะ
ใช่ครับ
พวก Alcantara ตรงเนี้ยที่มันเป็นรูๆเนี้ยก็คือจะเป็นสีฟ้านะพี่เนาะเป็นสีฟ้า
เป็นสีฟ้าครับ พวงมาลัยก็จะฟ้า
แล้วก็ พวงมาลัยตัวด้ายข้างในจะเป็นสีฟ้า
ทุกอย่างที่เป็นตะเข็บอะฮะเป็นได้จะเป็นฟ้าหมดเลยครับ
อ่ะฮะ อ๋อนี่นี่นี่จะเป็นจะเป็นด้ายฟ้าแล้วก็คอนโซลกลางก็คือจะเป็นคาร์บอนนะพี่เนาะ
ทั้งคัน คาร์บอนครับ
คาร์บอนแต่ว่าตรงเนี้ยต้องบอกเพื่อนก่อนว่ามันอารมณ์เหมือน บี เอ็ม นะพี่เนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ป่ะ เออเหมือน
น่าจะแพลตฟอร์มเดียวกับบี
เออใช่เหมือนเหมือนตัว
เอ็ม เหรอฮะ
แซด สี่ อะทุกคนนะเนี่ยตรงเนี้ยพวกไฟอะไรตรงเนี้ยเหมือน บี เอ็ม เป๊ะเลยพวกเนี้ยมือเปิดประตูตัวอันเนี้ยปลดล็อกล็อกรถตรงเนี้ยสวิตช์ตรงเนี้ยของ บี เอ็ม ดีๆเลยนะทุกคนนะแล้วก็ตัวหัวเกียร์อะไรตรงเนี้ยคือ feel บี เอ็ม เลย แต่ว่าตรงกลางก็จะเป็นคาร์บอนให้อันนี้คือจากโรงงานใช่ไหมพี่
จากโรงงานเลยครับคาร์บอน
จากโรงงานเลยโอเคเดี๋ยวผมดูหน้าตาเครื่องยนต์นิดนึงพี่
ได้ครับ
อ่านเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์นิดนึงนะว่าจะมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยว เราจะไปลองขับรถกันเดี๋ยวมาดูซิว่าคันนี้จูน stage สองมาจะมันแค่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่อง คันนี้เครื่อง สามพัน นะพี่เนาะ
สามพันเทอร์โบครับ
เครื่องสามพัน เทอร์โบนะ ก็มีค้ำหน้าถูกไหมพี่
คำหน้าของคัตโก้
อ่าค้ำหน้าคัตโก้
แล้วก็ชุดท่ออินเตอร์
ทอยอินเตอร์
ของ เอฟ ที พี นะ
อ่าครับผมครับผม
ทั้งชุดเลย
ทั้งชุดเลย
กรองอากาศข้างในก็จะเป็น บี เอ็ม ซี
บี เอ็ม ซี อ่ะฮะ
ว่าทีแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นกองอ่าเป็นกองเป็นกองเป็นกองแต่งเป็นกองซิ่ง
กอง พวกกรุ๊ป เอ็ม อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ฮะคือ
กองซิ่งอ่า
เราไม่ชอบเสียงนกหูนกหูไง
<laughs> ครับพี่ครับพี่
ก็เลยว่าเออใส่แค่ตัวแผ่นเอาอย่างเดียวก็พอ
เอาจริงแผ่นกรองอย่างเดียวก็เหลือๆแล้วนะพี่นะเนาะ
ใช่แล้วครับรถเราไม่ได้ทำอะไรเยอะฮะ
เหลือๆแล้ว ใช่ใช่ก็คือจะมีชุดท่อพวกนี้ค้ำหน้าแผ่นกรองก็จะจูน stage สองถูกไหมพี่
ครับผม
จูน stage สองคันนี้ stage สองประมาณกี่ม้าพี่
stage สอง ที่ ทำมาห้าร้อยสิบห้า
ห้าร้อยสิบห้า
torque หกร้อยกว่า
อ่าครับ
แล้วก็ ถ้าลงพื้นก็ประมาณสี่ร้อยปลายๆสี่ร้อยกลางๆปลาย
ประมาณสี่ร้อยปลายๆอันนี้ผมถามนิดนึงดิ ห้าร้อยกว่าม้าเนี้ยอยู่ในซูเปอร์ขับยากไหม
ๆยาก
ขับยากใช่ไหม
ยาก
มันดิ้นไหมผมอยากรู้
ดิ้น
ดิ้นเลยใช่ไหม
ดิ้น
ดิ้นเลยดิ้นเลย
แตะแตะเบาแตะเบาๆก็ก็ดิ้นแล้ว
ก็สะบัดแล้วเหรอแต่ว่าก็ก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นใช่ไหม
สะบัดแล้ว ต้องต้องคนเคยขับรถแบบพวกเนี้ย
โหเหรอ
ถ้าคนไม่เคยขับรถพวกเนี้ยแบบขี่รถเดิมๆมาเลยไม่เคยขับรถซิ่งรถอะไรมาเงี้ยพอมาจับปุ๊บเนี่ย
อ่า
ผมว่าผมว่าต้องต้องมีหมุนแน่นอน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
แน่นอน
โห
เพราะว่าเมื่อก่อนเราเราเคยขับขับขับหลังอยู่แล้วไง
อ่ะอ๋อมันก็เลยเป็นธรรมดานะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ธรรมดาก็แก้อาการนิดหน่อยนะเพื่อนนะโอ้โหแต่โดยรวมสวยๆคันนี้เบ็ดเสร็จของแต่งเท่าไหร่นะพี่
ใช่ครับ ของแต่งผมว่ารวมๆก็ เฉียดล้านนะ
เฉียดล้านเลยเหรอโอ้โหสุดยอดสุดยอดสำหรับใครที่สนใจนะเจ้า
ใช่ครับ
GR Supra คันนี้ได้เลยพี่เอฟทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปลองขับรถกันนะพี่นะ
ได้ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับรถกันนะเพื่อนเดี๋ยวไปเจอกันต่อในรถเลยครับผมไป
ครับ
One hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในกับเจ้า GR Supra Stage สอง แล้วนะครับอันนี้ผมถามนิดนึงพี่อิฟอันนี้อยากรู้อะ Supra เนี้ยที่พี่อิฟซื้อมาเราสามารถเข้า service กับ Toyota ได้เลยปะ
ของผมรถศูนย์แท้ครับ
อ๋อเป็นของไทยแลนด์เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเหลือประกันประกันศูนย์อีกสองปี
อ๋อเฮ้ยผมอยากรู้ว่าพี่อิฟคันเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ค service อะไรพวกเนี้ยแพงไหม
ฟรีครับ
เอาหรอ
ฟรีตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยครับ
เอาหรอ
ฟรีต่อออกป้ายแดงห้าปีนะครับ
พวกถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยเขาดูแลให้หมดเลยเหรอพี่
ฟรีหมดเลยครับตามระยะเลยครับ
เฮ้ยอารมณ์เหมือนเหมือนพวก บี เอ็ม เลยนะเนี่ย
อ่า ที่ฟรีนะฮะน้ำมันเครื่องฟรี
อ่า
หัวเทียนฟรี
อ่าครับพี่
กรองอากาศกรองแอร์ฟรี
อ่าฮะ
โช้คฟรีสี่ต้น
โห
จานเบรกฟรีสี่สี่ สี่สี่อัน
ผ้าเบรกฟรีด้วยไหม
ผ้าเบรกฟรีด้วย
โห
อ่าฟรีให้หมดเลย
เอ้ย feel เหมือนขับ บี เอ็ม เลยอะเวลาแบบเหมือนพวกรถมี บี เอส ไอ อะเนาะ
ใช่เหมือน บี วี เอส ไอ เลยคือเหมือน
เออ
บี เอ็ม เปียบเลยคือไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทเดียว
เออ โอ้ดีอ่ะห้าปีด้วย
น้ำมันเบรกอะไรฟรีหมดทุกอย่างฟรีหมด
เออดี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 มากตอนที่พี่อิฟออกป้ายแดงมาแพงไหม
ออกมา ห้าหนึ่งเก้าครับเกือบห้าล้านสอง
ห้าหนึ่งเก้าอืมครับผมครับผม
ครับ
คันนี้แต่งไปก็รวมๆล้านนะพี่เนาะ
รวมๆล้านเฉพาะโช้คกับกับท่อก็
รวมๆล้าน
โช้คกับชุดท่อก็น่าจะประมาณ
เกือบล่อไปสามแสนแล้วมั้งนะถ้าผมคิดคิดเอาอะใช่ป่ะได้ไหม
โช้คโช้คกับท่อก็ สามแสนสามแสนกว่า
เนาะสามสามแสนกว่าเฉพาะเฉพาะโช้คอะตัว ดี ซี อะปรับไฟฟ้าก็แสนกลางแล้วนะพี่นะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออท่อ ไอ พี อีกทั้งเส้นอะทุกคนก็โอ้โหหลายบาทนะ
ท่อไอ พี อี ก็ประมาณอยู่ประมาณแสนสอง
เออหลายบาทนะทุกคนนะ
แล้วก็ท่อชุดในเครื่องอีกตัวตัวอื่นอีกนะฮะก็น่าน่าตกอยู่ประมาณสักสามแสนหน่อยๆแล้วก็จะไปหนัก
อ่าครับ ครับ อืมครับผม
part พวก part คาร์บอนที่อ่าเราสั่งนำเข้ามาเพราะว่า
อ่าอ่า
อ่าบางตัวเราไม่ได้ขึ้นงานสดเราสั่งนำเข้ามาหมดเลยเป็นเป็นตัวของที
อ่าครับครับ อืม
อาร์ ดี มาหมดเลย
อ่าครับครับ
นะฮะ
สำหรับใครที่สนใจคันนี้พี่ได้ข่าวว่าพี่จะปล่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
เบื่อแล้วเหรอพี่
อืม ว่าอยากจะไปหาอย่างอื่นทำอะครับ
อ่าฮะ อ่าครับผม
แล้วก็
เราพอแล้วเนาะ
แล้วก็ผมทำเล่นรถซิ่งมาเยอะอะฮะ
อ่าครับผม
พอมันได้เสพพอมันได้อะไรแล้วพอมันได้
อ่า เราก็พอแล้วเนาะ
ได้รู้ feel แล้วเราก็พอมันและอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ใช้พอไม่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ย
อ่า อืมอืมอืม
มันมีมันต้องมันต้องดูแลมัน
อ่าอ๋อ
พอ ช่วงหลังงานเราเยอะเราเราเราไม่ได้ใช้เงี้ย
ไม่ค่อยมีเวลาขับนะพี่เนาะ
ใช่ไม่มีเวลาขับรถก็ถามว่าใช้เยอะไหมถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็วิ่งไม่เยอะนะแต่ถ้าสำหรับคนอื่นเนี่ย
อ่าครับ อ่า
เอ่อพวกเพื่อนๆที่ขับซูเปอร์ด้วยกันเนี่ย ก็อยู่ประมาณเจ็ดแปดพันโล
อือฮึ
นะฮะหมื่นหน่อยๆของผมอยู่ประมาณหมื่นแปดพันโล
อ่า แบบอืมครับผม
ของผมนี่ก็คือไปไกลสุดก็ อ่าประจวบ
ประจวบอ่า
อ่าถึงบางสะพานน้อยก็คือไปไป
อ่าครับผม
ไปเที่ยวไปส่งเพื่อนพอดีเพื่อนเพื่อนอยู่แถวนั้นมาซื้ออาร์
อืม อ่าครับ
เอ็กซ์ เซเว่น ไป
ครับ
ครับ
แล้วอย่างคันนี้พี่ตั้งใจจะขายเท่าไหร่
ผมตั้งขายเอาไว้ห้าล้าน สี่แสนเก้าหมื่นบาท
ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท
ครับ
อ่าสำหรับใครสนใจนะก็ให้ของแต่งหมดนะพี่เนาะ
ให้ให้ของแต่งหมดแล้วก็ให้ป้ายทะเบียนด้วย
ให้ของแต่งหมดเลย อ๋อให้ป้ายทะเบียนด้วย
ใช่ป้ายทะเบียนเก้าสิบตรงเลขรหัสตัวถังเลย
อ๋อ <laughs> เป็นยุคเก้าสิบยุคเก้าสิบ
ให้ไปด้วย
เอาเป็นว่าสำหรับใครสนใจ GR Supra คันนี้นะครับ Stage สองนะเพื่อนนะแต่เมื่อแต่อันเนี้ยที่ผมนั่งอ่ะรู้สึกว่ายังอยู่ในโหมด comfort ถูกไหมพี่นะ
ถูกต้องครับ
คือนั่งสบายมาก feel เหมือนขับรถบ้านเลยทุกคนไม่ได้แบบกระชากหรือว่าขับยากอะไรอย่างที่คิดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิด
ขับง่าย
เราปิดแท็กชง traction ปรับสปอร์ตอะไรเงี้ยก็น่าจะ
มันมัน
คนละ feel นะพี่เนาะ
มันมันดิ้นมันมันดิ้น
เออน่าน่าจะคนละ feel
แล้วคนละ feel เลย
อ่าครับผมคันนี้ถ้าเกิดจะแต่งเพิ่มมันมีอะไรให้เติมได้อีกไหมพี่
คันนี้ถ้าจะเติมนะผมว่าเติมเติมแค่ล้อกับเบรกก็จบแล้วนะถ้าถ้าอยากแบบว่า
อ่า อืม
เอาแบบว่าให้เทพเลยนะ
อ่า
ก็คือตามสไตล์ที่ว่าคนแต่งกันนะ
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรก
ก็ต้อง ก็ต้องโดนโดนโดนเบรก เอนเดส เอนเดส
อ่าปกติปกติ
ก็ต้องมีห้าแสน
monoblock เนาะอ่าถ้าห้าแตกก็ monoblock แล้วแหละอ่า
ใช่ครับก็ต้องมีห้าแสน แล้วก็ อ่าตัวล้อตัวล้อ
ล้อสั่งตัดชุดนึงก็น่าจะสักแสนแปดแสนเก้านะพี่เนาะ
ไม่น่าจะถึงครับ
อ่า
ถ้าบีตอนนี้พวก บี ซี ก็ ก็ถ้าไปบางร้านก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็มีก็ประมาณเริ่มต้นตั้งแต่แสนสองอะ
อืม
แสนสองถึงแสนสี่ยางไม่ต้องเปลี่ยนแล้วยาง
อ๋อมันไซส์เดิมเนาะใช้ไซส์เดิม
ยางผมใช่ไซส์เดิม
ไซส์เดิมอ๋อคือใส่สิบเก้าได้เลย
ผมว่าใส่สิบเก้าขี่ดีกว่ายางมันไม่บางเพราะ
อ่าใช่ใช่เพราะอันนี้สิบเก้าผมก็รู้สึกว่ายางมันก็เหมือนจะบางอะนะ
เพราะ เหมือนจะบางแต่มันยังขี่ดีกว่ายี่สิบ
เออ ยี่สิบผมว่าน่าจะบางมากเลยนะนะ
เพราะผมเห็นเพื่อนผมใส่ยี่สิบมาแล้วบางนิดเดียวเอง
อ่าครับ อืมอืม
บางนิดเดียวแล้วมัน
ครับ
ถนนเมืองไทยบ้านเรามันขับยาก
เออใช่ใช่พี่ใช่เออผมว่าเอาจริงนะล้อเดิมผมก็ชอบแล้วนะทุกคนนะผมว่าลายมันก็สวยของมันอยู่แล้วนะเออแบบแทบไม่ต้องทำเลยแต่ว่าคันนี้มันดีตรงที่พี่อีฟอะจัดทรงมาแล้วถูกไหมพี่
จัดทรงมาแล้วแล้วก็เอ่อ
อ่า
จัด fitment แล้วก็ลอง spacer ออกเข้ามาหาซุ้มแล้วใช่พอรถโหลดลงมาปุ๊บก็จัดใส่
อ๋อมีรอง spacer ด้วย
spacer รองลงมา
อ่าครับ
มันก็เหมือนกับล้อแต่งเลย
อืม
fitment เหมือนกันเปียบเลย
ครับผมก็ล้อมันก็จะพอดีกับซุ้มด้านท้ายนะพี่เนาะซุ้มด้านท้าย
สวยเลย พอดีเลยฮะ สวยเลย
โอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะทักมาหาผมได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง Facebook ของพีให้อู้แต่เบาะนั่งสบายมากเลยนะพี่เนาะ
ครับแบบมันปรับได้เยอะนะฮะปรับบีบรัดเข้าหาตัวก็ได้ฮะ
เออ อ่าครับผม ครับผมเอ้ยเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ย feel เหมือนแบบปุ่มปรับอะคือเหมือนของ บี เอ็ม เนี่ยทุกคนนะตัวเบาะปรับไฟฟ้า
ปีกก็ปรับได้นะฮะ
อ๋อก็คือแบบปรับปีกให้มันแบบมันหนีบเข้ามาใช่ไหมกระชับเหมือน
กระชับขึ้น ถูกต้อง
บี เอ็ม เลยโห ชอบมากเพื่อนนะสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาสอบถามได้กับเจ้า Toyota GR Supra Stage สอง นะครับนะ
ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อผ่านเอ่อน้องบอลมาได้เลยครับ
ได้เลยได้เลยพี่
แล้วก็ส่วนเรื่องราคาเนี่ยชอบมาคุยกัน
อ่าครับ
มาคุยกันแล้วมาต่อรองกันหน้าหน้าหน้างาน
ได้เลย ได้เลย
นะฮะเอ่ออันนี้เป็นเป็นราคาที่เราตั้งขาย
อ่าครับครับ
นะฮะราคาที่ตั้งขายไฟแนนซ์จัดให้ได้เรามีจะมีจัดให้ได้แต่ก็จะดาวอยู่ประมาณสักล้านห้าถึงสองล้านประมาณนี้ฮะ
อ่าฮะ อืม
ครับผมก็ถ้าชอบติดต่อผ่านน้องบอลมาเลยนะฮะ
อ่าได้เลยพี่
แล้วก็ราคาส่วนลดของแถมอยากได้อะไรมาบอกผมเดี๋ยวผมจัดให้หมดเลยถ้าผมให้ได้ผมให้หมดเลย
โอเค ได้เลย เอ้ยผมลืมถามพี่คันนี้จูนมาแล้วเติมน้ำมันอะไรนะพี่
ผมจูน อี ยี่สิบมา
อี สิบโอ้หาง่ายเลยเนาะ อี สิบ
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วมันประหยัดพันประหยัดน้ำมันป่ะพี่
อืมไม่ค่อยกินนะ
ไม่ค่อยกิน
ก็ถังหนึ่งก็วิ่งได้นะวิ่งวิ่งได้ไกลอยู่นะครับ
โอเค
แต่ว่าถังหนึ่งมันตัวนี้ถังมันจะไม่ใหญ่
อืมโอ้ปกปกติปกติพี่
เติมน้ำมันถังหนึ่ง เติมน้ำมันถังหนึ่งก็น่าจะประมาณพันกว่าบาทพันหน่อยๆพันต้นๆเองครับ
ไม่แพงไม่แพงพี่พันกว่าบาทไม่แพงจริงเต็มถังพันกว่าบาทไม่แพงสำหรับรถ segment แบบนี้นะทุกคนนะเครื่องสามพันนะ โอเคเพื่อนใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดคลิปหน้าอยากจะชม Supra อีกคอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวจะหา Supra สวยๆให้ดูนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ